อ้าโถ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 เปิดมามือใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบห้าเนาะอ่าเมื่อวานนี้เราเดินทางเมิดมื้อเนาะตั้งแต่เช้าจำค่ำเลยเนาะก็อัปเดตทุกๆเส้นทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะตอนนี้เป็นตอนเช้าๆเลยแหละเนาะแปดโมงพ่อแม่พี่น้องเนาะแปดโมงเช้าก็ทางทีมงานก็พากันลุกล้างหน้าล้างตาเป็นที่เรียบร้อยจะพากันออกไปซอกกินข้าวกินน้ำหลังจากนั้นจึงจะได้ออกเดินทางกันต่อเนาะอ่าตอนนี้นี่เอ่อเมื่อคืนนี้ซอกบ้านพักโอ้ยากแฮงเนาะมาฮอดอยู่ที่เมืองอ่าเมืองเมืองพ่อแม่พี่น้องซอกบ้านพักโอ้ยากเนาะมาได้บ่นี้คืนหนึ่งสองแสนกีบเนาะหารกัน <laughs> ถือผู้หนึ่งถืออยู่สามสิบสามพันแม่นบ่
เออ
เฮ้ยบ่แม่นเนาะหกเนาะ
หกสิบหกหกสิบเจ็ดพัน
หก หก หกสิบสามพัน
เออหกสิบหกพันหกสิบเจ็ดพันคุณหนุ่ม
หกสิบเจ็ดพัน
Yes
โอเคเอาสบายดีกูดอย
โดยโอ้ย
อ่าโอเคเปิ
สบายด
ดเป็นอะไรรับสบายอยู่บ่เมื่อคืน
ี โอ้รับมันมีเสียงยังหูนะ
<laughs>
บ่ค่อยสบายปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวนี้เว้าความจริงพ่อแม่พี่น้องเนาะมันคือว่ามันนั่นเนาะคือว่าอยู่ทางเทิงก็คือใส่ไม้นะ
โอ้
แบบว่าผู้หญิงกับผู้ชายก็มานอนอยู่สันเทิงครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่แม่นดีบ่เขาใช้ไม้มันก็ลั่นเป็นธรรมดากอบแกบกอบแกบกรอบตอบแตบหน่อยหนึงอะนะ
แม่น รับบ่โอ้นอนบ่รับเลย
ยามเช้าๆนี่บ่ค่อยอันนั้นเนาะ
แม่นแหละจนจำดึกพุ่นนะ
ก็ดึกๆไปหน่อยหนึงแล้วล่ะอืม
มันสิบเอ็ด
อ่า
สิบสองโมงพุ่นน่ะ
เขาก็นอนคือเฮาหั้นแหละ
อ่านี่ ดำบาวลาวเนาะอ่า
สบายด
โดยรับสบายอยู่บ่สองคน
ี ช่วงเช้าๆนี่บ่ค่อยได้หลับปานใดแต่หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วก็หลับยาวเลย
นะปาบาวลีบ่ค่อยรับดีปานใดโอ้อีโพดนอนครึ่งกลาง
ได้ยินแต่เสียงว่าดำโกนเอาโก
สบายดี
นอนโกนน่ะ
ปกติบ่ค่อยนะ
บ่โกนนอนผัดเสือนะมื้อนั้นเด้อบ่ต้องนอนโกน
โอ้นอนบ่คืน
<laughs>
เอานั่งบ่ทันเลย
เนาะก็อุ่นพ่อแม่พี่น้องนอนนำกันสามคนโอ้อุ่นดีบาวลีแฮกอุ่นนอนครึ่งกลางทางข้างมือซ้ายมือขวาเลยมือซ้ายมีครูดอยมือขวามีดำบาวลาวโอ้สบายหายห่วงแต่ว่านอนฝันร้ายเว้ย
ฝันว่า
ฝันร้าย
ฝันว่า
ผีไล่แท้ๆเมื่อคืนนี่น่ะ
ผีผู้สาวอ่ะ
ฮะ
ผีผู้สาวอ่ะ
ผีผู้เฒ่า อ้อเป็นตาย้าน
ลุกขึ้นแล้วกันนะ
แต่ว่าหูเมื่อมาก็อุ่นใจอยู่มีสองคนดำบาวลาวกับครูดอยทั้งข้างเรือบ่ฮู้ว่าสองคนเอี่ยมเอา <laughs> อากาศพอดีอยู่เนาะ อ่า
พอดีหนาว
พอดีหนาว
พอดีหนาวโอเค
หนาวชื่อน้อย
ไปเฮาออกไปซอกกินข้าวกินน้ำเนาะ เบิ่งว่าจะมีมันหยังกินบ่มื้อนี้ ซอกกินแนวประหยัดก็ได้กินหมีกินหยังก็ได้เฮา
โดย
เนาะ
มีจัก
ให้งบผู้ละ ห้าพัน กีบ
คนละสามปองเนาะ
ประมาณแปดเก้า บาท
สามปองเป้าดู
<laughs> ยอมเด้อแบบนี้เด้อ เลี้ยงบ่รอดเลย
<laughs> โอเคไปเฮาไปซอกไปเบิ่งอาหารอยู่ที่เมืองเมืองนำกันเนาะว่าเป็นแนวใด นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ อ่าเฮาอยู่ที่หน้าโรงเรียนเนาะนี่เป็นโรงเรียน อ่าอยู่ที่เมือง เมืองเนาะอันนี้ก็เป็น อ่าตัวเมืองของเมืองเงิน ไปเมืองเงินเมืองเมืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมืองเมืองอ่าแขวงบ่อแก้วเนาะ ในบรรยากาศเช้าๆเนาะ โอ้นี่ อันนี้เป็นห้านเฟอ ห้านนั่นน่ะ ไปดิ ไปบ่ เอา อืมพอดีขี่รถไกลมาแล้วก็ทางดำบ่าวลาวห้องไซ ว่าอยากมากินเฟอเนาะอยู่ห้านนี้ว่าซั่น ก็โอเค เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ่งเนาะ โอ้ อ่า บรรยากาศได้ดี ป้ากินเฟอนี่จีหิวไว้ที่บ่หิวอ่ะ
หืม
นี่มีหลายอันนี้เผื่อรับแกง้
โอ ครบสุดนี้เนาะ เฟอลาบแกง
มักเผ็ด
มังเพชรครูดอยอยากกินมังเพชร บ่ได้ติจังนี่ อ่า อากาศพอดีอยู่
นี่ตัวเป็น นั่นเรียกอะไรเนาะเนาะ
อ่าได้ได้หมด โอ้คือสิแซ่บอยู่กำลังตีด้วยลูกค้า สบายดี โดย เอายังบ่ครูดอย
ฮะ
เอายังบ่
ยังก็เอาเด้อ
บ่ต้อง <laughs> สั่งเพิ่นเอา
<laughs> มียังเด้
มีมีมันยังเป็น signature บ่หั่นนี่
แบบแม่นยังที่ว่าเป็นอาหารเด็ดของห้างเรานะ
ขายแต่ข้าวเปียกข้าวซอยซื่อ
โอ้
ลาบ
บ่ทันได้เฮ็ด
โอ้ จะได้ซั่น
ลาบแกงบ่มี
บ่มี บ่มีมีแต่ข้าวซอยเพิ่น
จะได
แกงบ่แท่นเฮ็ดบ่เด้
สิอยากไวติ
หึ
อยากไว้แล้วเนาะ
อยากไว้ถ้าว่าเฮากินจะนะเฮาเดินทางนี่
เอาเกกบ่
มันอันนั้นนะแม่ยันอยากไว้จุจุลูกที่ออกไปนอกนะกินข้าวแล้วก็จะออกไปนอก
มีแต่ไปตลาดล่ะไปซื้อของเป็นโลเพิ่นขายของกินสุกอยู่ตลาดเด้
อ๋อขี่ไปทางนี้ตลาดนะ
เออเออตลาดไปทางนี้ไปทางนี้มีทางถูกไปทางนี้หั่นเด้
อ๋อ โดยโดยขอบใจเด้อ
เออไปสะอานเวทมันมันไปซื่อๆนี่มันมีหานเวทโคงแล้วก็ไปตลาดแล้วไปขายของกินสุกขายข้าวอยู่หั่น
อ๋อโดยโดย
มีแต่ไปซื้อของกินสุกกินเอา
โดย
ว่า
อันนี้มื้อแลงมีที่ลาบแกง
บ่ทันเฮ็ดติ
บ่ทัน
ช่วงนี้บ่เฮ็ดนะขายของบ่ทัน
อ๋อโอ้ โดยโดยอู้ขายมวนเนาะ ไปโอเค ถ้าตอนแรกค่อยมาอุดหนุนเพิ่นเนาะ
หรือว่าสิอุดหนุนตอนเช้าคนละสองถ้วยอะ
<laughs> อ้าย เฮา ว่าสิเข้าไปกินแต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวอะนะเนาะก็เลยว่า ย้านเฮาสิหิวไวเฮาออกเดินทางไกลเด้
Yes.
ประมาณ เป็นสองประมาณสองโมงนั่นแหละบ่ายโมงบ่ายสองโมงพู้นแหละได้กินข้าวสวยอะนะ
บุกขึ้นก็ได้นะ <laughs> เศร้าแล้วกันแล้ว
โอเคไปซั่นน่ะ
ตัวแรกเลย
มื้อเช้านี่เดี๋ยวผู้ดอยคือสินั่งเบิ่งเฮาได้
เออ <laughs>
จัดให้
อ่าออกอ่าไปซอกบ่อนใหม่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซอกกินข้าวเหนียวเนาะแน่นๆเลย <clears throat> ต่างรีวิวอ่าเมืองเมืองให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมนำกันเนาะสบายดีเด้อ เอฟ ซี เมืองเมืองหมดสุผู้สุคนเนาะ ถ้าหากว่า ท่านใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็สามารถทักษะทักทายสบายดีกันเด้อหรือว่าผู้ใดได้พบพ้อกันเนาะ พ้อหน้าพ้อตากัน ก็ทักทายสบายดีกัน เข้ามาได้เนาะอ่าร่วมกัน อ่าโดดๆได้มาเทื่อนึง ผู้ดอยแวะห้านโทรศัพท์ก่อน เออในห้านนี่น่าจะมีบ่หรือว่าจั่งใด เขตนี้เป็นตัวเมืองของเมืองเมืองเนาะ อ่า อากาศพอดีหนาวๆเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้มีสายน้ำพร้อม ทางนี้ดิ เอา นำดำบ่าวลาวกับผู้ดอยไป อ้อมเมืองเลยเนาะอ้อมตัวเมือง หนาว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  ฮอดบ่ตลาดเฮาไปซอกกินข้าวเช้าเนาะ โอ้โถโถโถบ่เห็นตลาดเทื่อ เอา บัดนี้ นี่เฮาก็มาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ตลาดเข็มทอง น่าจะมีอยู่ ข้าวเหนียว อ่าแล้วก็อาหารประเภทแบบเราสามารถพกพาไปได้นะ อ่า น้ำมันรถก็สิหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามึงดูน้ำมันรถน่ะมัน เหลือขีดเดียวแล้วก็เต้นแมบแมบแมบอยู่สิหมดแล้วติครูดอย
แต่เมื่อวาน
ปาโธ่ เมื่อวานนี้ครูดอยขี่เร่งขึ้นดอยดอยแห้งโพด น้ำมันหมดหลาย แมบแมบเลยบ่ฮู้ว่าสิฮอดปั๊มน้ำมันบ่ซอกก็บ่เห็นปั๊มน้ำมันน่ะ ซอกปั๊มน้ำมันก็บ่เห็น จักหน่อยน้ำมันหมดนี่ได้พากันจูงแท้ๆ
โลเอ้า
โอ้ ของครบของกินน่าจะมีหลายอยู่
โล
เอาคนรู้จักกัน
ล้าน
เออ <laughs> ไม่เห็นหลานนี่ก็คุ้มค่าแล้ว นะพอดีแม่นซื้อกินช่วย
ซื้อของกินซื้อข้าว
เขากินมีอะไรทำไหม
หน่อ ออลามแกงหน่อ
โอ้นี่ มีนอ
อบเป็ด
อบเป็ด เอายังเอาไหมคุณดอย น้ำปลา
กูดอยนี่มากันนี่นะ
อืม
เอาเข้าก่อน เข้าจักโล เดือนกันซอย
โลหนึ่งโอ้ยโลละปลาย
สอง
สองโล
เอาสองโลเนาะ อ่อนอยู่ที่เขา
อ๋ออายจับเบิ่งก็ได้
ชิมเลย
จำไม่กูดอยนะ
<laughs>
สิแม่
เบิกเขาชิมก็ได้ขอหน่อยหนึง เทส จกจกไม่ใครก็ได้ อุ้มมือแท้
เอ้ยมือดำเนี่ย
รอมา
จากการขนาดร้านไหนขนาดแบบว่า เออเอามาผ้าดู
เอาไปเพื่อ
อืมอ่อนอ่อน
ไอ้กูเคยตะกี้ไก่ตะกี้นี่
อ่าไปจำที่มันไกลไม่ใช่ไกลๆโอ้
เออ
แบบมาน้องให้ไปเลยอันนั้นเลย
<coughs>
โอเคหมดทุ่งนอนไหนอัน ของหมดแล้ว
เมื่อล่ะ
เดี๋ยวเอาของป่าเข้าไป
อ๋อ
เตะขับประเตะยังอ่ะ เอาพร
อ้าว
เอาพรเอ้ยข่าวเมีย
<coughs>
เอาให้เด้ เปียงปะ เอาอัน โลกเพิ่ม
โอ้นี่อยากกินเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีถ้วยนะเนาะ ลำบาก
นี่เอาของโฟมไปเป็นแผล
ลองเด้อ
แม่แห้งแล้วก็
เราต้องเอาแนวแห้งเอา
อ้วนโน
อัวโน
นี่
ปิ้งที่นี่ปิ้งเนาะติเออขวาเนาะ
อัว ไก่ซีน
เอออัวเนาะ
คักอะไรนี่เลย เอาเนาะจัดเลยเนาะ
เอามา เอาเลย
อ่านทั้งหมดนี่
<coughs>
อันสิบห้าพันเอ็มอัน
ปีกมันยังนะ
เอาสองอัน
สิปัก
เออ
ปิ้งซีหมูไข่เจียว
กินหมู
สิ้นยัง
กินหมู
ซีนหมู
สิ้นหมู
เอากินเลยกินสวย
เอาก็เอา
เอาอย่างอีกใส่อัว กินเอามาเป็นอันแห้ง
บ่เอาใส่ <laughs>
เอา มีแกงหนออลามอบเป็ด
อันนี้อยากกินแต่ว่าเฮาบ่มีถ้วยอะนะ
นี่
เฮาเดินทางนี่ ขี่รถเดินทางนี่
แล้วมื้อเช้านะไปกินอยู่ไส ก็ไปกินอยู่พุ่นน่ะ
แม่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวกลับ
เอายังตืมเอายังตืม
พอแล้วบ่ลองไปโหลดเบิ่งเนาะ
เออ
พี่เจนนี่
จานโฟม
เอาเอาง่ายๆเอาบ่
ยาแหละยาแหละ
มันลำบากนะบ่มีถ้วยบ่มีนั่น
เอาง่ายๆเอา
<coughs> โอ้ ฮะ อันอันแนวซอกแนวแนวมักอ่ะ เอา คุยด้วย เออนั่นนำมาลาวก็ได้
ด้วย
ถือกล่องให้ดูขอได้ดู
โดยโดย
จ่ายเงินให้นี่นะ
คือว่าถ่ายตอนเก็บกันเด้อ
หน้าใช้จำนี่ละ
ตอนเก็บเนี่ยบ่ทายเนาะ
ตอนเก็บนี่บ่ถ่าย
ตอนเริ่มมาทายตอนตอนจ่าย
บ่ต้องบอกแม่เบื้องหลังนะ
<laughs>
โลเท่าไหร่เขา
สี่สิบ
สี่สิบเป็นแปดสิบ
อันนี้ไปนิดนึง
ไปเลยนึงนะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า แสนสี่สิบห้าพัน
ลำพักอ่ะ
สี่สิบห้าแปดสิบก็ได้เด้
ลำพังหน้าเนาะ
อืม
เยอะหาพัน
<laughs>
ผู้ใดเขาออกแสนหาแล้วตัวออกหาพันกีบ
เสียอยู่แบบนี้นี่
ใช่ไหม
แสนสี่สิบห้ อะไรเนี่ย
นี่กูจะนี่
เป็นลูก
จะได้ไปสี่สิบห้าที่อันนั้นละ
แต่ที่หาจะให้
โอ้ไปแกแสนห้าสิบห้าเด้อ ขอบใจเด้อ
ใจกันเอาเลย เรียนบ่
ประมาณสองมื้อนั่นแหละ
ตลาดแท้
เนี่ยเดี๋ยวติวให้
ประมาณหนึ่ง
เออพูดนั่นนี่แม่
ไม่คลิปได้ว่าติวนี่ให้นี่
ให้หาพัน
มาพี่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  นี่
รอยซี่แล้วพูดรอยซี่แล้ว
นี่
ลาบ
ลาบหมูลาบหมู
โอ้
โอ้นี่ได้ทั้งถ้วยเลยว่ะ
อันนี้ซา
ถ้วยสามสิบ
นี่ซาก็ได้ อันใดก็ได้
เอาถ้วยสามสิบเป็นไงล่ะ
แต่ถ้วยให้
โอ้โอ้ขายยังไง
<laughs>
แต่พอเรายังได้ถ้วยพ่อ ได้แล้ว พักได้ปะ
เตาค่ะ เตาหา
เพราะเรา เนี่ยอันนี้จะกินไม่เศร้า อันนี้อันนี้ เจ็ดสิบห้าพัน ไม่ไปสามสิบ พอเนาะ พอเนาะพูดอะไร
ตามใจ
อืมโอ้ ทักมา แจ่วปลาบำกุ้งต้องลอง โอ้สุดยอด
เอาเจ้าบัม
อะไร พอละที เนาะพอเนาะพูดอะไร
ตามใจ
ตามใจไปสัญญางไปเอง
ใครแล้วมันใครเนี่ย
โอ้เหนียวคักหนึ่ง
เดี๋ยวท้ามันมกสมองให้เบาลี่ก่อน
ฮะ มกสมอง
เติมโอ้มีเติมสมองนะ
เพิ่มสมองกันเนาะ สมองน้อยโพด
มีบ่มกสมอง
มกสมองมดมกสมอง
โอ้ขายดีเนาะ
สงสัย
มกปลา
สงสัยเขาขาดหลายคน
แสดงว่าผู้ใดก็ต้องเพิ่มสมองหมด
สงสัย สงสัยขาดหลายคน
มีแต่คนต้องการสมองเพิ่มเนาะ
มกสมองหมดก่อน
คิดว่าบาลีต้องการผู้เดียวบ่แม่นเนาะ อ่าโทษโทษโทษ
ทุกคนต้องการสมองเพิ่ม
ทางนี้เป็นทางอ่าโซนขายผักเนาะเต็มเลย อืม มักหอกมักไม่มีแต่บ่อนเดียวเนี่ยตลาดอ่ะ อ๋อตลาดเมืองแล้วเนาะนี่เนาะ
นี่แหละผมหาตังค์ไหม
เออ โดยโดยขอบใจอะไร อ่ะเฮาก็สิเอาแบบ
บ่ไปเบิ่งผู้ยักษ์ข่าวะ
ส่ำนี้ก่อน อันใดก็
ว่าขี่รถมาแล้วมันเป็นอันเนาะเพียงไปแล้วก็
เอาผู้หยังคะ
เออ ผู้ยักษ์ข่าผู้ยักษ์ข่าผู้ใดมาฮอดเมืองเมืองบ่ฮอดผู้ยักษ์ข่าหมายความว่าบ่ฮอด
โอ้ต้องได้ไป <laughs> ไกลบ่
อันไปทางอันเขาจะตัดไม้นี่แล้วมันมีเส้นทางไปคือเฮามาจะนี้นี่แหละ
มันก็มีบ้านคนอยู่คนบ่มีสิ
บ่มีบ้านน่ะเป็นภูเป็นป่ายักษ์ข่าไปหมดเลยนะ
นี่แม่เขา
บ่เฮาเบิ่งนี่คือกับอันหมอกอยู่นี่แหละเป็นอ่ะวันนี้ขี่รถมาเนาะมัน
เออ
มาบ่สูง เบิ่งวิวเขาว่าผู้ยักษ์ข่าก็แนมมาตั้งแต่พุ่นมามาเห็นแล้วก็บัดนี้เฮาขี่รถมันบนดอยเลยเนาะเลยลงดอยซะบ่เห็นแล้วลึก
อ๋อเป็นเป็นแบบทะเลหมอกเนาะ
เออ มันเป็นสั้นไป เออ มันแบบทะเลหมอก เออ
อ๋อโดยโดย
ฝรั่งเขามักไปนี่
อันนะลูกขอถามนิดนึงอันเฮาเมื่อทางเมืองรองนี่ยังมีบ้านคนหลายอ่ะ
เศร้าเด้
มีมีบ้านต่อๆกันเออ
มีหลายเนาะ
ชนลายชนลายชนเผ่า
ชนเผ่าลาหูเนาะแค่นั้นเนาะ
อืมอืม แต่อัน
เคยเคยมาตอนนั้นแต่ลืมแล้วนะ
ผู้ยักษ์ข่าคิดว่าเขาอันเนาะไปโละเราให้อันให้ตัวเราอัน
โอ้
แล้วก็ คิดว่าอยู่เทิงนี่ดิโฮป้าขี่รถไปอัน เขาไปทางอันเขาตัดไม้เนาะทางอันนากงนะ
โดย โดย
อ๋อคิดว่ามันอยู่แถวนี้แท้แล้วมันอยู่เขาขี่รถไปยังเลี้ยวไปป่าทบเป็นอัน คือกับทะเลหมอกเป็นแบบนี้นี่แหละแล้วมันเป็นอัน
อ๋อ
เออมันเพียงไปเลยนะ
งามอ่ะเนาะ
เออ มันเป็นคือลั่งอันสางคือเขาว่าน่ะ
<laughs> อ่า
ตัวยาว
อย่าไปอย่าไปโดดลงแน่เนาะ
ๆว่าก็ยังอยากไปนี่ เห็นอยู่ไกลเราบ่ได้ไปฮอดหม้อนุ
<laughs> โดยโดยเอามื้อน่ะเออเราลองไปเนาะมื้ออื่นน่ะมื้ออื่นเฮาน่าจะได้ไปอยู่
นุไอ้บิ๊กยังว่ามื้อหน้า เออไอ้บิ๊กยังว่ามื้อหน้าอีกไปเอาห่อเข้าไปแล้วก็
ทางนั้น เนาะ โดยโดยขอบใจหลายๆ
พวก
โอเคเนาะเห็นปั๊มน้ำมันแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ <laughs> รอดตาย น้ำมันสิหมดสิหมดแท้ๆแล้ว ขีดเดียวก็ยังบ่มี ออกไฟแมปแมปแมปอยู่นี่ อ๋อ โทษ อึบโอ้ย อ๋อ ลองเบิ่ง มันสิหมดส่ำใด อ่าน้ำมันราคา สามสี่พันอ่ะเต็มถังเลย เออ สี่พันห้าร้อย ราคาน้ำมันลิตรหนึ่งสามสี่พันห้าร้อย
ใส่ตัวนี้แล้วก็มาใส่ต่อตัวนี้เลย โอ้หมดแสนปลายพุ่น
โอ้สบายเลยเนาะ เดี๋ยวตัวนั้นเลยนะต่อกันเลย อันนี้ก็ ตัวนั้นเลยเลย
ยับมายับไปยับไปใส่มันบ่ฮอด
หมดสามแสนเลยเลยเลย
แสนเก้าสิบ เก้าสิบอาหารเพิ่มเนาะ
ของเบาดำเข้าอยู่แปดสิบสามพัน
เนาะ
แม่นของเบาลีเข้าอยู่แสนกับเจ็ดพันกีบ
วานนี้เอาขี่ขึ้นดอยเนาะสองคนเนาะ หมด <laughs> ไปเอาโอเคตอนนี้เขาก็ซื้ออันกินมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มาหอดบอลเขาพักเขาเศร้านี่แหละเนาะนำมาแล้วเนาะ
โอ้ย
อ่ามีมันอย่างได้อันกินเขา
มีหลายอย่างอยู่ อันนี้เป็น
อันนี้ซื้อสองคาบเด้อบ่เป็นคาบเดียว เออสิ้น
ชิ้นหมู
สิ้นหมูปิ้ง
หมกหน่อไม้ว่ะ
เนาะ อัวเขาว่าอัวนอว่าซั่น
ก็นี่
ลาบ
ลาฟาน
ลาบฟาน ลาบอีเก้ง
อันนี้แคบหมู
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะนี่เนาะ สมผัก้
อันนี สมผักกาด่
นี
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆแล้วก็อันนี้
กับเขียบหมูนี้ ลาบคือกันเนาะ
ลาบ
ลาบสุก
อ่า
อ่า
ประมาณนี้หมด
หมดเนาะ
สองคาบได้แล้วก็อันนี้
น้ำจิ้ม เนาะซีฟู้ด
แม่
สองคาบก็คือเขาจะแบ่งกินคาบเช้าแล้วก็คาบตอนสายอีกเทื่อนึง เนาะ
โดย
มากินข้าว
ตอนเช้า
อ่าเถอะ อยู่นี่แหละเนาะกินข้าวแล้วเขาก็จะได้ออกเดินทางกันต่อไป
ของกินเมืองๆนี่แซ่บเลย
เอากินเมื่อคืนนี่ก็แซ่บเนาะ
อ่ะเย็นเลย
อ๋อเด้อ
คือ
อันนี้กินอันนี้กินตอนสวยที่ส่ง
แบ่งไว้เลย อันใดก็ได้
อ๋อ
บ่นี้อันนี้ปลากินตอนสวย
อ่ะอันนี้ตอนสาย
เออ
ตอนเช้าจะเย็นเลย
อันนี้ก็ตอนสวยใช่ไหม
เนี่ย
เออ โอเคสนิ
โอเค
โอเค
แม่นแล้วเนาะ
แบ่งเขาก็แบ่งไว้โลนึงเนาะ แล้วก็กินตอนเช้าโลนึง
โอ้ย
สามคนโลนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้แต่แซ่บเลยกินข้าว
บ่มีถ้วยมีบวงพี่น้องเอ้ย
แม่
เอาแบบสบายสบายเนาะ
เออเอา
อ่า มา
เดี๋ยวเราก็เดินทาง
แม่
คุณดอยไม่อยากไปที่มันนี่ ไม่อยากเดินทางไม่อยากเดิน
คุณดอยนี่ยังอยู่นี่แหละ
<laughs> ไปกินเนี่ย
ฮะ
อยู่ดี
อยู่ไสก็ได้
ๆไอ้ปากบานลึก <laughs> เอาพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวทีมงานเขาขอกินข้าวกินน้ำก่อน
มาเด้อกินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยก็เนี่ยกินข้าวแล้วทีมงานครับจะออกเดินทางต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็มาฟังมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเป็นการรีวิวเมืองเมือง อ่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ครับโซนน้ำกันทั้งสามคนเฮานี่แหละ แล้วก็ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งตลาดได้แล้วก็ซื้อของอยู่ของกินเนาะอาหารก็คล้ายๆกันเนาะ อาหาร
แม่น
อ่าอยู่เมืองเมืองกับเขตเฮาก็คล้ายๆกันพ่อแม่พี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อแล้วพบกันใหม่เนาะสบายดี
สบายดี
สบายดี